สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสายเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-1239 และ B-1439 ค่ะ มี 2 ขนาดนะคะ ขนาด 120 เซน รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง 43 นิ้ว ขนาด 140 เซน รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง 50 นิ้วเลยค่ะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ทั้ง 2 ขนาดเลยนะคะ สายเข็มขัดเป็นหนังวัวนะคะ คุณภาพดีค่ะ เป็นสายแข็งนะคะ แต่ก็มีความอ่อนนุ่มผสมผสานค่ะ ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะคะ มีการเย็บขอบแน่นหนาทั้งสองด้านนะคะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ ไม่มีกลิ่นอับค่ะ แข็งแรงนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเลย ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่องล็อก จะเป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดไม่หลวมค่ะ รองรับหัวเข็มขัดอัตโนมัติทุกรูปแบบเลยนะคะ หากสายยาวไปนะคะ ลูกค้าสามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ